โอเคค่ะ วันนี้เรามาดูสาวน้อยกัจจังเก็บพริกกันดีกว่า ดูสิ วันนี้สาวน้อยจะเก็บได้กี่ต้นเนาะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ วันนี้ทำอะไรคะลูก
วันนี้เก็บพริกค่ะ
เหรอ เราเก็บพริกไปทำไมคะ
เก็บพริกไปตาก
เก็บพริกไปตากเหรอคะ
ค่ะ
แล้วพริกนี่เราจะต้องเก็บเม็ดสีแบบไหนคะ
สีแดงกับสีส้ม
อ๋อ เพื่อที่จะเอาไปตากเป็นพริกแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้หนูจะเก็บทั้งหมดนี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ หันหน้ามาให้เห็นกล้องหน่อยสิคะ คนสวย โอเค บายให้กล้องหน่อย หวัดดีกล้องด้วย หวัดดีค่ะ หวัดดีสวยๆที่ลูก
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามาก่อนค่ะ หวัดดีค่ะ โอเคค่ะ และอันนี้คือนาข้าวกำลังจะขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มาเลื่อยฟืนกันด้วย เพื่อที่จะเอาฟืนไว้ทำเผาถ่าน โอเคค่ะ อันนี้แค่1 นาทีก็คงจะพอแล้วนะคะ แล้วเราค่อยมาดูว่าผลสุดท้ายแล้วเด็กหญิงกัจจังเราจะเก็บไปได้สักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ยังเห็นเม็ดสีแดงๆยังมีเต็มอยู่บางต้นอยู่เลย <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราค่อยดูต่อไปในคลิปหน้าค่ะ